พอเราใช้วิธีแบบชุบแป้งแล้วก็พัก ชุบแป้งแล้วก็พักอย่างเงี้ยแบบไม่อมน้ำมันเลยค่ะเชฟ ตัวของซอสน้ำปลาที่ราดนะ The best อะคือหอมแล้วก็ไม่หวานไปไม่เค็มไปแต่ก็ขอชิมด้วยคนนะคะ มาหม่ำพร้อมกันค่ะทุกคน
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวหน้าไก่ทอดกรอบกระตุกกระตักค่ะ ซึ่งเราจะบอกเทคนิคนะคะว่าทำยังไงหมักแล้วเนี่ยไม่ต้องหมักนาน แล้วก็เข้าเนื้อไปจนถึงเนื้อในเลยนะคะ ไม่ได้อร่อยแค่ข้างนอกนะ กัดเข้าไปอร่อยทุกคำเลยละค่ะ ที่สำคัญสอนเทคนิคว่าคลุกแป้งยังไงให้ทอดออกมาแล้วกรอบฟู ดูเหมือนเจ้าดังเลยนะคะ
ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนผสมของการหมักไก่นะครับ วัตถุดิบหลักๆเลยนะครับสะโพกไก่ครับ น้ำตาลทราย ผงกระเทียม เกลือสมุทร ผงปรุงรส ผงปาปริก้า ต่อไปจะเป็นส่วนผสมของแป้งนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ พร้อมกับแป้งชุบทอดปรุงสำเร็จครับ และต่อไปก็จะเป็นส่วนผสมของซอสน้ำปลานะครับ ซึ่งส่วนผสมของซอสน้ำปลาก็จะมีน้ำเปล่าครับ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว และแนะนำว่าให้เป็นแบบนิ่มนะครับ ไม่เอาแบบแข็งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแบบที่มันเป็นก้อนมันจะหวานแหลมเกินไปนะครับ น้ำเชื่อมสำเร็จรูป น้ำมะขามเปียก อันนี้เป็น option เสริมนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ ผงชูรสครับ พอเราดูส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทีนี้เราไปลงมือทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะมาเลาะกระดูกไก่ก่อนเลยนะครับ วันนี้เราใช้เป็นสะโพกนะครับ มันจะมีกระดูกอยู่ตรงนี้อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เราจะค่อยๆเลาะออกมาครับ วิธีการเลาะให้เราเฉือนครับ เฉือนเอาเนื้อไก่ออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลาะเอากระดูกออกนะครับ เลาะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ พอเราเลาะเนื้อไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทุบไก่กันครับ วิธีการทุบไก่นะครับ ให้เพื่อนๆนำถุงแกงร้อนมาตัดตรงด้านท้ายนะครับ แล้วก็ตัดตรงขอบด้านข้างครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆทุบไก่ลงไปอย่างนี้นะครับ ที่เราต้องใช้ถุงพลาสติกรองนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวเนื้อไก่ของเราไม่แตกมากเกินไปครับ และเราก็จะทุบเพื่อที่จะให้ตัวเนื้อไก่ของเรานะครับ ดูดซึมเครื่องปรุงเข้าไปให้ได้มากที่สุดครับ พอทุบด้านหนังเสร็จแล้วทีนี้เรามาทุบด้านเนื้อกันมั่งครับ ต่อไปเราจะมาหมักไก่กันเลยครับ อันดับแรกให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ตามด้วยผงกระเทียมนะครับ เกลือสมุทร ผงปรุงรส ผงปาปริก้า และเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ ระหว่างที่เรากำลังคลุกเคล้าอยู่ให้เราพยายามนวดตัวไก่ไปด้วยนะครับ บีบๆอย่างนี้เลยครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวเครื่องปรุงนะครับ ซึมเข้าไปในตัวเนื้อไก่ครับ เราก็จะนวดไปประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับ พอเรานวดจนครบ 10 นาทีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะนำไปพักไว้ก่อนครับ พักไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ระหว่างที่เรากำลังหมักไก่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำซอสน้ำปลารอกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ แนะนำว่าเป็นแบบนิ่มนะครับ อย่าใช้เป็นแบบแข็งเป็นก้อนนะ น้ำเชื่อมสำเร็จรูปครับ ความหวานนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะใช้เท่าไหร่แต่สำหรับอัตราส่วนที่เราให้ไว้คือจะเป็นแบบรสชาติกลางๆนะครับให้เพื่อนๆลองทำชิมดูก่อนครับถ้าเกิดถูกใจก็สามารถใช้ได้เลยครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าต้องการให้มันหวานน้อยกว่านี้หรือหวานมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มหรือลดตัวน้ำตาลกับน้ำเชื่อมลงได้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเปิดแก๊สครับ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการเคี่ยวนะครับ เราก็จะเคี่ยวตรงส่วนนี้ให้ตัวน้ำตาลมะพร้าวละลายเลยนะครับพอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปล่อยตั้งไฟให้มันเดือดมาประมาณนี้นะครับต่อไปให้เราใส่น้ำมะขามเปียกครับ ตามด้วยผงชูรสครับ และทีนี้ก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วรอให้มันเดือดอีกแป๊บหนึ่งครับพอเดือดมาประมาณนี้เราปิดแก๊สได้เลยครับ และเราก็รอให้ซอสน้ำปลาของเราเย็นตัวลงได้เลยนะครับพอเย็นตัวลงเสร็จแล้วก็พร้อมใช้งานได้แล้วครับพอเราหมักไก่จนครบเวลาตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาผสมแป้งกันเลยครับให้เพื่อนๆเตรียมน้ำเปล่ามาด้วยนะครับวิธีการผสมแป้งนะครับนำแป้งสาลีอเนกประสงค์เทใส่ลงในชามผสมได้เลยครับตามด้วยแป้งชุบทอดปรุงสำเร็จนะครับเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันได้เลยครับ พอคนเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาชุบไก่กันเลยครับสำหรับวิธีการชุบไก่นะครับให้เรานำไก่ที่เราหมักไว้แล้วครับเสร็จแล้วมาคลุกแป้งครับ พยายามกดเข้าไปให้ติดกับเนื้อไก่ให้มากที่สุดได้เลยนะครับนำไก่ที่เราชุบแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาแช่น้ำแช่ไม่นานนะครับแค่ประมาณ3วินาทีครับแล้วนำมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆได้เลยครับต่อไปครับเราก็จะมาชุบแป้งรอบที่2กันนะครับวิธีการก็เหมือนเดิมนะครับนำไก่ไปชุบแป้งอีกทีนึงครับ แล้วมาจุ่มน้ำครับ จุ่มแป๊บเดียวพอนะครับ แล้วก็นำมาพักไว้บนตะแกรงรอบนี้นะครับเราก็จะพักไก่ให้สะเด็ดน้ำอีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่เราชุบน้ำรอบที่2สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็นำไก่มาชุบแป้งอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วทีนี้เราก็นำไปทอดได้เลยครับสำหรับวิธีการทอดนะครับเราจะตั้งน้ำมันให้ร้อนด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับแล้วเราก็นำไก่ที่เราชุบแป้งไว้เมื่อกี้ครับนำลงมาทอดได้เลยครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันต้องท่วมตัวไก่ด้วยนะครับพอเราทอดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับจนแป้งเริ่มเซ็ตตัวแล้วแล้วเราก็พลิกกลับด้านครับ และเราก็ทอดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าไก่ของเราจะเหลืองสวยน่าทานเลยนะครับ เราก็จะทอดสีประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปพักไว้บนตะแกรงก่อนได้เลยครับ และเราก็ทอดไก่เซตที่2ได้เลยนะครับ พอเราทอดไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะนำมาพักไว้บนตะแกรงอย่างนี้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับระหว่างที่เรากำลังรอให้ไก่ของเราสะเด็ดน้ำมันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมผักกันครับผักที่เราใช้ในวันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำกับแครอทนะครับสำหรับตัวกะหล่ำนะครับเราจะขูดครับขูดให้มันเป็นฝอยนะครับสำหรับตัวแครอทเราจะใช้ที่ขูดแบบมีหยักๆอย่างนี้นะครับมันจะได้ขูดออกมาเป็นเส้นสวยครับขูดเหมือนกันครับเน้นเร็วๆนะครับถ้าเกิดช้าๆมันจะติดได้นะครับ พอเราเตรียมผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมากรอกซอสน้ำปลากันนะครับสำหรับตัวซอสน้ำปลานะครับ เราจะใช้ถ้วยขนาด 1 ออนซ์ครับ ตักใส่ 1 ทัพพีนะครับ 1 ทัพพีนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30 ml นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาจัดไก่กรอบซอสน้ำปลาของเราใส่กล่องกันได้เลยครับ และนี่ก็คือไก่ที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นใส่กล่องกันเลยนะครับ จะสังเกตเห็นไหมครับว่าไก่ชิ้นหนึ่งเนี่ยพอเราชุบแป้งทอดแล้วนำมาทอดนะครับ ชิ้นจะใหญ่กว่าเดิมมากเลยครับ ซึ่งชิ้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำได้2กล่องเลยนะครับ และที่สำคัญนะ ทอดมาตั้งนานแล้วแต่ว่ายังกรอบอยู่เลยครับ มาหั่นแบ่งเป็น2ชิ้นกันนะครับ เสียงชิ้นหนึ่งนะครับ เราจะหั่นแบ่งเป็น3ส่วนครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดกล่องกันเลยนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นกล่อง HB 501L ครับ
ซึ่งดูในกล้องเนี่ยเหมือนจะเล็กนะ แต่อยากบอกว่าจริงๆมันใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่กว่าพวกกล่องข้าวตามร้านข้าวตามสั่งทั่วไปอะนะ
และเราก็จะนำผักกาดหอมมาวางรองก้นนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยถุงแกงร้อนครับ ตัดหัวตัดด้านข้างออกนะครับ วางทับไว้ครับ
ทำอย่างนี้ผักจะได้ไม่สลดนะคะ
นำข้าวเปล่ามา1ถ้วยครับ ครอบอย่างนี้ครับ
เราจะไม่เอาถ้วยข้าวเนี่ยคว่ำลงมาในกล่องนะ แต่ว่าสังเกตเมื่อกี้นี้เชฟแว่นทำเร็วๆนะ เพื่อนๆอาจจะสังเกตไม่ทัน เราจะเอากล่องเนี่ยขึ้นไปทับหาข้าว แล้วค่อยคว่ำลงมานะคะ ไม่อย่างนั้นข้าวมันจะกระจายเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พลิกกล่องขึ้นไปหาตัวข้าวนะคะ
เสร็จแล้วเรานำไก่มาวางไว้ด้านข้างครับ เราจะไม่วางทับไว้บนข้าวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวความชื้นของข้าวจะทำให้ตัวไก่ของเราหายกรอบครับ เสร็จแล้วตามด้วยกระหล่ำซอยครับ ตามด้วยแครอทครับ ในส่วนของน้ำซอสเราจะใส่ด้านข้างอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะแยกบนกล่องไปก็ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวไก่กระตุกกระต๊ากของเราครับสำหรับรายละเอียดว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้างพร้อมกับต้นทุน เดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ
แต่ตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการชิมเจ้าค่ะ เชิญเชฟชิมก่อนเลยค่ะ แล้วหยิบมาให้ตากล้องด้วยนะคะ <laughs> เชฟช้อนทอง เราได้ราดน้ำซอสไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ครับชิ้นใหญ่มากเลย และทีนี้เรามาชิมกันเลยนะครับ มันปอก
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมได้ยินเสียงหรือเปล่านะ แต่ว่าตากล้องได้ยินเสียงกรุบกรุบกรุบมากเลย ตากล้องขอชิมด้วยคนนะคะ มาหม่ำพร้อมกันค่ะทุกคน โอ้โห เห็นไหมสูตรนี้เนี่ยไม่อมน้ำมันเลยนะคะ หม่ำกันค่ะ
อร่อยไหมครับ
เอาตรงๆ <laughs> อร่อยกว่าเจ้าดังอีก
<laughs>
<laughs> ไม่ อร่อยคนละอย่างแล้วกัน เดี๋ยวเขามาฟ้องเอา คือต้องบอกก่อนความอร่อยเนี่ยมันเป็นรสนิยมส่วนบุคคลเนาะ
ใช่ครับ
แต่ละคนก็มีความชอบต่างกันเนาะ คือบางคนก็อาจจะกินเจ้าหนึ่งบอกอร่อยอีกเจ้าหนึ่งบอกอร่อยกว่าอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ที่ชอบคืออะไรรู้ไหม มันไม่อมน้ำมันอะปกติเรากินของทอดเราจะรู้สึกแบบว่ามันจะมีแบบน้ำมันออกมาอะไรอย่างนี้เลี่ยนๆใช่ไหม
เลี่ยนๆหน่อยๆ
แต่อันเนี้ยพอเราใช้วิธีแบบชุบแป้งแล้วก็พัก ชุบแป้งแล้วก็พักอย่างเงี้ย แบบไม่อมน้ำมันเลยค่ะเชฟ แล้วก็ตัวของซอสน้ำปลาที่ราดนะ
หอมไหม
The best อะคือหอมแล้วก็ไม่หวานไปไม่เค็มไปแบบว่ากำลังกลมกล่อมดีนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าตากล้องเป็นคนที่ไม่ค่อยกินหวานนะคะ
อือฮึ
ดังนั้นสูตรนี้นะคะก็จะทำให้กลมกล่อมกำลังดีเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบแบบว่าอยากเค็มกว่านี้อยากหวานกว่านี้ก็เติมได้อีกนิดหน่อยนะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ
สำหรับวิธีนี้นะครับที่เราทุบไก่ก่อนเนี่ยทำให้เครื่องอ่ะมันซึมเข้าไปในตัวเนื้อไก่นะ
ใช่ๆกำลังจะพูดเลย
แล้วก็จะมีความนิ่มนะเวลาเราเคี้ยวเข้าไปด้วยแบบ
เมื่อกี้เนี่ยกัดไปจนถึงแกนกลางของไก่เนี่ยก็รู้สึกว่าแบบตรงกลางของไก่มันไม่แบบชืดๆใช่ค่ะปกติเวลาเราไปกินแบบพวกไก่ทอดแบบเนี้ยมันจะอร่อยแค่ข้างนอกเนาะแต่พอไปถึงข้างในมันจะชืดๆนะคะเหมือนแบบเครื่องปรุงมันเข้าไปไม่ถึงอะแต่ด้วยวิธีนี้มันโอเคเลยแล้วก็ความรู้สึกอะมันไม่เหมือนกินไก่เลยอะมันเหมือนกินพวกหมูทอดทงคัตสึของอาหารญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นเลยนะคือมันมีรสชาติในทุกๆคำที่ทานจริงๆนะคะสูตรนี้ทำขายได้แน่นอนนะคะเพราะว่าเจ้าอื่นๆที่แบบเราไปแอบสืบมานะคะหรือแม้แต่เพื่อนเราเองที่เรารู้จักเนี่ยโอ้โหขายดีมากๆนะวันหนึ่งเนี่ยทำไก่หมดกันแบบว่าหลายสิบกิโลเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครยังไม่รู้ว่าจะทำขายอะไรก็ลองดูได้นะสามารถทำขายได้ทั้งแบบตามตลาดนัดก็ได้เนาะ
ไม่จืด อร่อยตรงแป้ง อือฮึ ใช่ครับ
ตามหน้าโรงเรียนตามหน้ามหาวิทยาลัยนะคะหรือทางออนไลน์นะขายตามแอปขายอาหารต่างๆก็ได้เช่นกันนะคะและถ้าเกิดว่าใครอยากจะขายทางออนไลน์นะอยากจะมีรูปเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์นะคะเราอนุญาตให้ใช้รูปได้ฟรีเลยนะคะเรามีรูปสวยๆเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะตามไปดาวน์โหลดรูปได้เลยที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอแล้วครับ
และถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่นนะคะตอนนี้เชฟแว่นก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยค่ะอย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะคอร์สหมูปิ้งเตาถ่านคอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้ม10อย่างคอร์สสลัดไฮโซคอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือคอร์สแซนด์วิชพารวยและล่าสุดนะคะก็คือคอร์สหมูทอดตลาดนัดค่ะรับประกันได้เลยนะว่าในทุกๆคอร์สที่เชฟแว่นสอนนะคะจะมีส่วนผสมลับที่ไม่เหมือนกับสูตรอื่นๆที่เขาสอนกันอยู่ใน YouTube นะคะแล้วก็บอกเคล็ดลับทั้งหมดเลยเหมาะกับการทำขายจริงๆค่ะถ้าเกิดว่าสนใจก็ทักหาแอดมินไปได้ที่ข้อความของแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ